สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง Android 11 กันบ้างนะครับ เผยรายชื่อมือถือรองรับ Android 11 Beta พร้อมอัปเดตก่อนใคร หลังจาก Google นะครับได้ปล่อย Android 11 Beta ให้กับ Pixel Series 2 และ 3 ได้อัปเดตกันไปแล้ว และล่าสุดนี้นะครับก็มีรายชื่อมือถือเพิ่มเติมนะครับที่จะได้อัปเดตเป็น Android 11 กัน อันแรกนะครับเป็น Xiaomi แล้วก็ Poco Oppo OnePlus เตรียมเฮกันได้เลยนะครับ เพราะติดรายชื่อสมาร์ทโฟนที่ได้รับอัปเดต Android 11 Beta โดยมือถือรุ่น Mi 10 แล้วก็ Mi 10 Pro พร้อมอัปเดตก่อนใครสำหรับมือถือแบรนด์แรกที่สามารถลง Android 11 Beta และตอนนี้ได้มีการประกาศทางเว็บไซต์ Xiaomi Mi 10 และ Mi 10 Pro รองรับ Android 11 Beta เรียบร้อยแล้ว โดยตัวอัปเดตจะถูกปล่อยในรูปแบบ Image File และจะต้องใช้โปรแกรม Xiaomi Flash ในการ flash ROM ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้จะไม่ได้มาพร้อมกับ One UI โดยเป้าหมายหลักนะครับของการปล่อยอัปเดตนี้ก็เพื่อให้นักพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆนำใช้ในการปรับแอปพลิเคชันของตนเองให้เข้ากับ Android ตัวใหม่นั่นเองครับสำหรับมือถือรุ่นอื่นๆนะครับที่จะได้อัปเดต Android 11 Beta ก็มีตามนี้เลย อันแรกนะครับ Pixel 2 แล้วก็ Pixel 2 XL Pixel 3 แล้วก็ Pixel 3 XL Pixel 3a แล้วก็ Pixel 3a XL Pixel 4 แล้ว Pixel 4 XL แล้วก็ Xiaomi 10 แล้วก็ Xiaomi 10 Pro Oppo Find X2 Series OnePlus 8 แล้วก็ OnePlus 8 Pro แล้วก็ Poco F2 Pro ก็ต้องรออีกสักพักนะครับ ส่วนแบรนด์อื่นๆ นอกจากนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลระบุมาสำหรับเพื่อนๆที่กำลังอัปเดตข้อมูลนะครับเป็น Android 11 ก็อย่าลืมนะครับสำรองข้อมูลกันเหนียวกันไว้ด้วยนะครับเผื่อมีอะไรผิดพลาด และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ